สวัสดีค่ะ พี่มินวัชริญญานะคะ คลิปนี้จะมาขอแบ่งปันธรรมะคำสอนดีๆ เกร็ดความรู้ดีๆจากเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวา ท่านเทวดากายเพชร หรือองค์ท่านท้าวสมุทรเทวาเทวีนะคะ ว่าด้วยเรื่องดวงตกมานานแล้ว ทำพิธีกรรมสะเดาะเคราะห์มามากมาย ไปบวชไปเข้ากรรมฐานมาก็หลายครั้งแล้ว เราควรที่จะทำเช่นไรอีก เสด็จพ่อองค์เพชรทรงเมตตาตรัสสอนไว้ว่า จริงๆเราควรหยุดทำพิธีกรรมทั้งหลายแหล่ เพราะเวลาที่เราไม่รู้จริงและเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับพิธีกรรม ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าคนนำทำพิธีนั้นมีความรู้เรื่องศาสตร์พลังงาน ที่เกี่ยวข้องกับกลไกพลังงานวิถีกรรมมากน้อยแค่ไหน บางทียิ่งทำให้พลังงานตีปนกันไปหมด ทำให้ดวงชะตายิ่งย่ำแย่เข้าไปใหญ่ ถึงแม้ว่าพิธีกรรมนั้นอาจจะดูดี แต่บางอย่างนั้นมันไม่ดีที่จะเหมาะเข้ากับเราในเวลานั้นๆ มันจึงยิ่งทำให้มันไม่ดี เหมือนกับสารอาหารต่างๆ บางทีแล้วเราเห็นว่าสิ่งนี้เป็นประโยชน์ แต่เราดันมีภาวะร่างกายแบบนี้ ก็ไม่ควรที่จะนำสารต่างๆเหล่านั้นเข้ามาในร่างกายแบบนี้เป็นต้น ดังนั้นเราไม่ควรที่จะเชื่อผู้ที่เรียกตัวเองว่าผู้รู้แต่ไม่รู้จริง เราควรที่จะพึ่งแต่สิ่งที่ปลอดภัยที่สุดนั่นก็คือพระรัตนตรัย พระรัตนตรัย โดยการเข้าหาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ที่เราเข้าไปทำกรรมฐานนั้น เราก็พยายามหาที่ที่รู้จริงที่สอนกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานอย่างถูกจริง เช่นวัดพัฒนตาอาสภาราม ที่เสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวาทรงแนะนำมาให้ที่นี่ก็เพราะที่นี่นั้นเป็นตำราของแท้และสอน ญาติโยมมานานแล้วเป็นต้นฉบับในการสอนวิปัสสนากรรมฐานในประเทศไทย ให้ไปที่นี่ก็ได้ หรือจะไปที่อื่นก็ได้ที่เราถนัด แต่เราก็ต้องทราบ เราก็ต้องมีพิจารณาให้ดีๆว่าที่ไหนสอนถูก เราก็ต้อง พยายามและเข้าไปสู่สถานที่นั้นๆ เข้าไปพบพ่อแม่ครูบาอาจารย์ว่าที่เราเข้ากรรมฐานมาหลายๆครั้งนั้น เราทำถูกหรือทำผิด บางทีแล้วเราเข้ากรรมฐานก็เพื่อสะเดาะเคราะห์ นี่เป็นเจตนาของเรา ซึ่งมันไม่ใช่เจตนาแท้จริงในการเข้าประพฤติปฏิบัติธรรม การเข้าประพฤติปฏิบัติธรรมจริงๆนั้น เจตนาเป็นไปเพื่อการละกิเลส การตั้งจิตเจตนาในการทำเรื่องเดียวกันนั้น แต่คนละเจตนามันมีผลมาก ถ้าเกิดผลของเราเป็นการต่อรองอยู่เสมอ มีผลผูกไว้กับความโลภ โลภนั่นก็คืออยากได้สิ่งที่เราต้องการ ไม่ได้อยากได้อานิสงส์แท้ของการเจริญปฏิบัติธรรม บุญมันก็ไม่ได้ส่งผล บุญมันก็ไม่ได้สำเร็จตามที่ควรจะเป็นสักเท่าไหร่ เพราะจริงๆการเจริญกรรมฐานเพื่อละกิเลสนั้นเป็นบุญอานิสงส์อันสูงสุดสูงที่สุดแล้วในฝ่ายบุญกุศลทั้งปวง ถ้าเราเข้าถึงจุดประสงค์ที่แท้จริงของการปฏิบัติธรรมได้ บุญมันจะสำเร็จในตัว บุญที่ยิ่งใหญ่ที่สำเร็จนั่นแหละจะเป็นทางออกสำหรับเรา แต่เราจะต้องปรับเจตนาของเราก่อนว่าไม่ใช่มาทำเพื่อไล่ล่าการสะเดาะเคราะห์หรือไล่ล่าหวังผลสิ่งต่างๆที่เราต้องการ อันนั้นมันเป็นศีลพัตตปรามาส การเจริญวิปัสสนากรรมฐานก็เป็นไปเพื่อ มาละสังโยชน์ละกิเลสนั่นแหละถ้าเรายังไม่เข้าใจตรงนี้ เราก็ควรที่จะทำความศึกษาทำความเข้าใจจุดประสงค์และวิธีและจุดมุ่งหมายที่แท้จริงของการปฏิบัติธรรมไหนๆเราก็มาปฏิบัติแล้วเราควรที่จะปฏิบัติให้ได้จุดหมายที่แท้จริงและนั่นแหละบุญมันจะสำเร็จเองมันไม่ใช่ว่าเราถ้าเกิดเราไม่อยากได้บุญเราไม่อยากสะเดาะเคราะห์แล้วเราจะไม่ได้การสะเดาะเคราะห์ เผลอๆเราจะได้ดียิ่งกว่าอีกเมื่อเราไม่ได้หวังผลตอบแทนใดๆเลย จึงจะต้องปรับเปลี่ยนตรงนี้สักหน่อยเมื่อเราปรับเปลี่ยนได้จริงๆแล้วเราลืมเรื่องความดวงตกอะไรของเราไปไม่มีความหมกมุ่นในเรื่องนี้ จิตสบายใจจิตมีความสงบขึ้นมาจากการทำกรรมฐานด้วยเจตนาอย่างแท้จริงแล้วบุญกุศลนั้นอาจจะเร่งทวีคูณ ส่งผลกำลังมาส่งเสริมให้ทางออกกับปัญหาชีวิตของเรามาเร็วยิ่งขึ้นก็ได้แต่อย่างที่บอกว่าเราต้องไม่หวังผลมันต้องปล่อยวางไปเลยเหมือนเราจะตายนั่นแหละถ้าเกิดเราจะตายแล้วเราก็คงไม่สนใจแล้วว่าดวงเราจะเป็นเช่นไรเพราะคนมันกำลังจะตายเอาอะไรไปก็ไม่ได้อยู่ดีให้วางใจเช่นนี้เวลาไปทำกรรมฐานและทุกสิ่งทุกๆอย่างก็จะดีขึ้นตามลำดับเอง
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ